โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ครับผม เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape the Bakery Obby นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือหนีจากร้านเบเกอรี่สุดเถื่อนนั่นเองนะครับ คือร้านเบเกอรี่นี้เนี่ย ถ้าเราได้เผลอกินเข้าไปนะครับ เราจะถูกทำให้กลายเป็นขนมปังหรือโดนัทต่างๆนะครับ นี่คือตามรูปภาพที่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหนีออกจากร้านที่นี่ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย ฮึบขนมปัง ฮึบ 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 ห้ามโดนนะครับ ถ้าโดนเราจะเลสมอลเล่ อ๋อเจอเพื่อนด้วย สวัสดี เราตามเธอไปด้วยนะ ฮึบ ฮึบเออ เรียบร้อย <laughs> โอเค เราตามเข้าไปก่อนฮึบ ฮึบ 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 เราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วย ฮึบ อ่ะ <laughs> โอเคไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> ไม่ไปแล้ว ไม่ได้เรื่อง เอาไปด้วย <laughs> ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วอึ๊บ อึ๊บ ไว้กลุด เฮือ เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ไง นี่ไง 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 โอเคตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป อ้าวโดนไหมไฟไหม้ลงไปแล้ว checkpoint ตามไปครับตามไป ขึ้นไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเย้ ไปกันต่อ โดดลงไปด้วย ฮึบ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยกันไปด้วยกันฮึบ ไม่ ฮึบ โอเค เพื่อนเขาล่วงหน้าไปแล้วอ่ะ ฮึบ เอา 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 ฮึบ ฮึบ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆลูกฮึบ ฮึบ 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 ผ่านแล้ว โอเคสวัสดีเรามาแล้วเรามาแล้ว โอเค ฮึบ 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 โอเค ต้องรีบไปรับเพื่อนล่วงหน้าไปแล้ว ฮึบ <laughs> ไม่รู้จะรีบไปไหน ฮึบอ้าวกระโดดไปกระโดดไป เรียบร้อย โอ้โห โอเค คนอื่นไปกันหมดแล้วมั้ง ค่อยๆไป ฮึบ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ยังไม่มีใครมาเลยเหรอเอ้อ เรียบร้อย ฮึบ นี่ไง ฮึบนี่ไง ฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อย ยังไม่มีใครมาเลย เราต้องรีบไปละ ตึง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  อุ้ย อันนี้ไปยังไง ทางขวาหรือเปล่าโอเค เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยโดนหลอกนะครับ แสดงว่าทางที่ไปมันมีได้แค่ทางเดียว นี่ตรงกลางไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไปทางซ้ายดู ฮึบอ้าวได้ จากไหนอะดูยังไงอะ นี่ลองดู อ๋ออันนี้มันกลวงครับไปไม่ได้นะอันนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็กลวงนะ อันนี้ไปได้ ดูอย่างนี้นี่เอง แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ไปได้ ฮึบ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไปได้ ฮึบ เรียบร้อยครับ โอเควันนี้โหมดอะไร โอ้โหลื่นมาก ฮึบ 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 เออ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย ไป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 ฮึบ ฮึบ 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 ฮึบเรียบร้อย โอเค ดูเหมือนจะไม่มีใครมาแล้วมีผมมาอยู่คนเดียวเนี่ย อันนี้ห้ามเหยียบสารกัมมันตรังสีเนาะต้องเหยียบตามขนมปังเข้าไป ฮึบ นี่ไง ตึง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  ตึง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  ตึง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  นี่แน่พ้นแล้ว โอเค ไป เท่จริง เท่มาก <laughs> โอเค เอามันหลอกเรานี่นะ ทางขึ้นทางนี้ครับ ติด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 โอเคโอ้โห checkpoint อันนี้เป็นถ่านหินใช่ไหมตรงนี้เป็นลาวาต้องหลบนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ฮึบ จ้า โอ้ยา เรียบร้อย อันนี้อะไร เออโอ้โห ลาวาแผ่นอับ ไม่เลย เปลี่ยนทางบ้าง ง่ายกว่าเยอะ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว จะเกินไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยย่าเรียบร้อย อ้าวนี่อะไร ไม่เข้าไม่ได้นะ โอเคประตูอยู่ทางนี้ สำหรับสตาฟพนักงานเท่านั้นเราจะเข้ามันจะทำไม โอเค ห้ามโดนหรือเปล่า ก็อย่าไปโดนมันก็พอแล้ว ตืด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  โอเค easy อ้าวเพื่อนมาแล้วนี่เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน รอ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 ไปด้วยกันไปด้วยกันเอา มาด้วยกันมาด้วยกัน ไปด้วยกันเลย เจอเพื่อนแล้วไม่เหงาละ ไปด้วยกัน เขาไม่รอเราเลยอ่ะ เสียงอื้อ แต่ไกลเลย ฮึบฮึบเอามาเฮ้ยย่าย่า เอ้ ไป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  เอ้ย ทางนี้จ้า มาด้วยกัน เย้ เพื่อนไปกันแล้วเหรอ บ๊ายบาย โอเคครับก็ โหมดด่านขนมปังเราเคลียร์ stage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเล่นดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เย้